4 เหตุผลหลักที่จะผลักหนุนส่งให้มงลงตัวตึงของวงการลูกยางสาวทีมชาติไทย อย่างน้องยูฟ่าดลพรสินโพธิ์ตัวตีหัวเสาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่สร้างผลงานสุดแจ่มในลีกวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่น ปีนี้รับรองน้องมาแน่ แฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรอเชียร์กันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องข้างสนามจะพามาดู 4 เหตุผลหลักที่จะทำให้น้องยูฟ่าดลพรสินโพธิ์จะเฉิดฉายเป๊ะปังอลังการในการลงเล่นให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปีนี้ ซึ่งถ้าหากพูดถึงตัวตีหัวเสาที่เป็นตัวหลักของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราในปีที่ผ่านมา คงจะหนีไม่พ้นเพียวอัชรพรคงยศ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีและมดวิภาวีสีทอง รวมถึงตัวตีตำแหน่งตรงข้ามหัวเสาอย่างบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์และโมเมธนัชชาสุขสด ซึ่งที่ผ่านมาพวกเธอสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงเล่นอยู่เป็นประจำนะครับ โดยมีน้องยูฟ่าดลพรสินโพธิ์คอยสอดแทรก แต่เนื่องด้วยประสบการณ์ที่ยังมีไม่มากพอทำให้น้องยูฟ่ายังได้รับโอกาสได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่ในปีนี้เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าก็เป็นเวลาของพระจันทร์ เมื่อน้องมดวิภาวีสีทอง ตัวตีหัวเสาคนสำคัญนั้นเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ จากการที่เอ็นไขว้หน้าข้อเข่าซ้ายฉีกขาด และหมอนรองกระดูกด้านนอกของหัวเข่าเสียหาย จึงน่าจะเป็นโอกาสทองของน้องยูฟ่าที่ปีนี้มีฟอร์มที่ดีมากกับต้นสังกัดสโมสรอารันมาเรยามากาตาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเรามาย้อนดูประวัติของน้องยูฟ่าดลพรสินโพธิ์กันก่อนนะครับสำหรับน้องยูฟ่าดลพรสินโพธิ์นั้นเกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2547 ปัจจุบันน้องอายุ 20 ปีนะครับ สูง 175 เซนติเมตร น้องเป็นสาวอีสานบ้านอยู่ขอนแก่น น้องยูฟ่านั้นชื่นชอบกีฬาวอลเลย์บอลมาตั้งแต่เด็ก เคยนำทีมโรงเรียนบ้านกุดเชียงมีคว้าแชมป์รายการวิทยุการบิน จนเตะตาต้องใจแมวมองนะครับ จึงได้ย้ายมาเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ซึ่งเมื่อน้องยูฟ่าอายุได้ 16 ปี น้องได้เซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมกับสโมสร 3BB หรือตรีบอร์ดแบนนครนนท์และได้รับการคัดเลือกติดทีมชาติไทยชุด U18 ลุยศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโกเมื่อปี 2564 ด้วยนะครับ ซึ่งน้องนั้นเล่นในตำแหน่งหัวเสา พาทีมเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย และคว้าอันดับ 11 มาครอบครองได้สำเร็จนะครับ ซึ่งเมื่อปี 2566 น้องยูฟ่านั้นก็มีชื่อติดทีม U20 เข้าแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2022 และได้รับบทบาทเป็นมือเซตจำเป็น เพราะมือเซตตัวจริงนั้นติดโควิดนะครับ ซึ่งน้องก็สามารถที่จะเล่นตำแหน่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้น้องยูฟ่าดลพรยังเป็นผู้เล่น1ใน 14 คนสุดท้ายในการติดทีมชาติไทยไปลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 ที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ และที่สำคัญในปีนี้น้องยูฟ่าดลพรก็เป็น1ใน 28 ผู้เล่นที่ทางโค้ชอ๊อดและทีมงานสตาฟโค้ชเรียกตัวมาเข้าแคมป์เพื่อสู้กับ 4 ศึกใหญ่ในปี 2568 นี้นะครับและแอดก็เชื่อว่าน้องนั้นมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะติดทีมในรอบสุดท้ายในการลุยศึก VNL ในปีนี้รวมไปถึง CV League รายการชิงแชมป์โลกและการแข่งขันซีเกมในปลายปีนี้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดู 4 เหตุผลหลักว่าทำไมแอดถึงคิดว่าน้องยูฟ่าดลพรสินโพจะเฉิดฉายแจ่มจรัสจนสามารถสร้างผลงานที่ดีให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ในปีนี้เรามาดูทั้ง 4 เหตุผลกันเลยนะครับสำหรับเหตุผลแรกแอดมองว่าเมื่อวิภาวีสีทองนั้นบาดเจ็บต้องพักฟื้นเป็นเวลานานหลายเดือนซึ่งน่าจะอดเล่นรายการ VNL 2025 และ CV League อย่างแน่นอนนะครับแม้กระทั่งรายการชิงแชมป์โลกและการแข่งขันซีเกมในช่วงปลายปีนี้ก็ไม่แน่ว่าวิภาวีนั้นจะกลับมาฟิตทันช่วยทีมชาติไทยได้หรือไม่ซึ่งนี่ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่น้องยูฟ่าดลพรจะได้ลงเล่นพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่หากน้องสามารถสร้างผลงานได้ดีงานนี้ติดทีมชาติไทยได้อย่างยาวๆเลยนะครับสำหรับเหตุผลข้อที่ 2 ก็คือฝีมือการตีบอลที่เฉียบขาดของน้องยูฟ่าถึงแม้ว่าน้องยูฟ่านั้นจะสูงเพียงแค่ 175 เซนติเมตรซึ่งถือว่าสูงไม่มากถ้าหากเทียบกับความสูงของผู้เล่นในระดับโลกนะครับแต่น้องก็มีทักษะการตีบอลที่ชาญฉลาดมาทดแทนน้องยูฟ่านั้นมีการตีบอลหัวเสาที่เฉียบคมฉลาดไหวพริบดีสามารถพลิกข้อมือได้เร็วที่สำคัญน้องยูฟ่านั้นสามารถสปริงข้อเท้าได้ดีมากนะครับสามารถกระโดดได้สูงโดยมีจุดตบที่สูงถึง300เซนติเมตรและสามารถกระโดดบล็อกได้สูงถึง292เซนติเมตรซึ่งการกระโดดได้สูงนี้สามารถทดแทนสรีระของน้องได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับสำหรับเหตุผลข้อที่ 3 แอดมองว่าทีมงานสตาฟโค้ชรวมไปถึงโค้ชอ๊อดนั้นชื่นชอบทักษะการเล่นของน้องยูฟ่าเป็นอย่างมากเลยนะครับจะเห็นได้จากน้องยูฟ่านั้นติดทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาทุกชุดถึงแม้ว่าตอนนี้อายุน้องจะยังไม่มากคือเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นเองนะฮะแต่ประสบการณ์ของน้องนั้นสามารถลงเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับรุ่นพี่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติของน้องนั้นมีมากพอสมควรนะครับที่สำคัญแอดมองว่าในตอนนี้ตัวตีบอลหัวเสาดาวรุ่งที่มีความสูงมากๆอย่างน้องปายและน้องแคบหมูยังคงต้องรอให้มีประสบการณ์ที่มากขึ้นในตอนนี้จึงเป็นโอกาสของน้องยูฟ่าดลพรสินโพครับสำหรับเหตุผลข้อที่ 4 นั้นแอดมองว่าน้องยูฟ่านั้นมีมิติการเล่นที่หลากหลายเพราะนอกจากน้องยูฟ่านั้นจะมีการตีบอลหัวเสาที่ยอดเยี่ยมแล้วน้องยังสามารถเล่นในตำแหน่งตัวตีตรงข้ามหัวเสาได้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังสามารถเซตบอลแทนมือเซตได้เพราะน้องเคยเล่นในตำแหน่งเซตเตอร์จำเป็นมาแล้วนั่นเองนะครับที่สำคัญน้องยูฟ่านั้นยังมีทักษะการรับเสิร์ฟและการรับบอลที่ดีเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับพร้อมจับบล็อกได้ดีมากอีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลทั้ง 4 ข้อที่แอดเชื่อว่าน้องยูฟ่านั้นน่าจะก้าวเข้ามาเป็นกำลังหลักของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยและจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานทั้งของส่วนตัวและของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีช่องข้างสนามขอเอาใจช่วยน้องยูฟ่าดลพรสินโพนะครับคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นเป็นประการใดเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยสามารถคอมเมนต์แนะนำติชมกันมาได้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องข้างสนามขอให้คุณผู้ชมร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ